สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของ Shopee นะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของ Shopee นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็สำหรับประจำวันเนาะเป็นประจำวัน ซึ่งบุคคลเนี้ยที่มาส่งวันเนี้ยมาส่งทีละอัน เพราะว่าเวลามันคาดกันครึ่งวันเลยเลยทำให้แบบอันที่สองมาถึงช้า ก็เลยช้ามากๆ ก็เลยต้องตามมาส่งอีกทีแต่เป็นคนเดียวกัน ซึ่งคนของวันเนี้ยก็คือคนที่ขโมยเงินอีกแล้วในเมื่อวาน แล้วก็คือยังไม่ได้จัดการอะไร จะอยู่ท้ายคลิปพร้อมรูปประกอบ ส่วนรายงานประจำวันของวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของการตัดสิทธิ์ในการรีวิวพอดี แล้วพอเราเข้าไปปุ๊บ ก็กลายเป็นว่า เอ่อ เป็นบิลที่ขนส่งคนหนึ่ง เคยโทรมาว่าแบบเออจะไม่มาส่งก็เป็นคนเลื่อนเองทุกอย่าง แล้วเสร็จแล้วพอเลื่อนปุ๊บจนมันเลยวันที่ขึ้นว่าถ้าเกิดที่มันมีช่วงหลังๆมาเนี้ยที่มันมีว่าถ้าเกิดว่าส่งเกินเวลา จะได้โค้ดส่วนลดส่วนลดที่ว่านี้ไม่ใช่ลดธรรมดานะ ต้องใช้เงินอีกร้อยหนึ่งเพื่อลดสามสิบ คือต้องมีการซื้อของเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นการชดเชยที่แบบกระตุ้นยอดให้ได้เงินจากเราอีก ถ้าหากลดร้อยลดสามสิบก็คือต้องได้เงินอีกเจ็ดสิบบาทจากเราถูกไหมทั้งที่ตัวเองเป็นคนผิดเองคำว่าส่งล่าช้าเนี่ยทั้งแอดก็เอาหน้าเอาเครดิตไปเต็มที่แล้วว่าโอ้ส่งเร็วนู่นนี่นั่นประเด็นคือส่งเร็วแล้วถูกขนส่งก็โทรมาเลื่อนหรือว่าเนียนหายไปเลยเองก็ใดๆก็ตามในการไม่มาส่งโดยที่ไม่เกี่ยวกับลูกค้าเป็นคนเลื่อนจัดเต็มในความผิดเต็มคาราเบลคือจากสอบขนส่งและ Shopee แต่กลับกลายเป็นว่ามาแบบเอออาจจะให้คูปองแต่ถ้าเกิดว่าให้คูปองคุณก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีกเจ็ดสิบถึงจะมีสิทธิ์ใช้แล้วก็มีเวลากำหนดอีกว่าใช้ได้แค่เมื่อไหร่คือน่าเกลียดมากสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวแล้วคือแบบเฮ้ยยูผิดยูก็ต้องรับผิดเต็มๆมันไม่เกี่ยวกับว่ายูต้องมาได้เงินจากเราอีกแล้วอะคุณนึกออกไหมแล้วหลังจากนั้นก็คือได้ทั้งขึ้นทั้งล่องอะจะเอาแบบไหนยังไงฉันก็ได้ได้เงินจากเธอไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรักษาสิทธิ์ของคุณอยากจะแบบได้อะไรชดเชยบ้างก็เอาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาทางเอาเงินจากคุณอีกจากเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นจริงๆพวกแท็กติกอะไรที่พูดไปเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันเป็นระบบที่เคยพูดไปแล้วสิ่งต่อมาก็คือพอเลยวันเพราะขนส่งเป็นคนเลื่อนเองจนสุดท้ายต้องให้โค้ดส่วนลดซึ่งก็คือต้องจ่ายเพิ่มเป็นเจ็ดสิบใช่ไหมก็ไม่ให้โค้ดอันนี้แหละคือบิลนั้นคือบิลของวันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตอนท้ายคลิปรูปแรกนะก็จะเป็นเอ่อจะเห็นวันที่ว่าจัดส่งสำเร็จแล้วใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยที่บอกว่าที่บอกว่าเอ่อมันจะมีสองเรื่องเรื่องโค้ดกับเรื่องที่ว่าจัดส่งเรื่องจัดส่งสำเร็จแล้วเนี่ยปกติแล้วอ่ะ จะเหมือน Nimo ที วีไทยเลย แอปจีนเหมือนกัน Shopee ก็เหมือนกัน จะมีการเปลี่ยนระบบแล้วก็รูปหน้าจอแทบตลอดเวลาแทบจะแบบทุกจุดหรือว่าถี่มากๆ เพื่อให้แบบสมมติว่าเราคุยกันรูปทรงหน้าแบบนี้ อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนนู่นนั่นนี่ไปเรื่อย นี่คือรูปแบบที่เปลี่ยนแล้ว มันจะขึ้นคำว่าพัสดุส่งสำเร็จอยู่ข้างบน ก็ต้องกดย่อยเข้ามาเยอะมากนะ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บ และข้างบนเนี้ยก็คือเหนือสุดเลยอะเหนือกว่าคำว่าพัสดุจะส่งสำเร็จแล้วอะในหน้าจอนี้นะหน้านี้เลยนะ หน้าแบบนี้แพทแพทหน้าแบบนี้นะ มันจะเขียนคำว่า กรุณาเก็บโค้ด จะส่งสำเร็จแล้ว แล้วก็กรุณาเก็บโค้ด มันจะขึ้นตั้งแต่ตอนที่ตัดวันแล้วว่าส่งไม่ทัน ไม่ใช่ว่ามาขึ้นตอนหลังหรือมาขึ้นตรงขั้นตอนสุดท้ายแบบนี้นะ มันจะขึ้นตั้งแต่แม้กระทั่งยังเตรียมของเตรียมส่งอะไรก็ตามแต่มันตัดวันแล้วมันก็จะขึ้น ซึ่งตอนนี้ตอนนี้เนี่ย มันเปลี่ยนแล้วก็เลื่อนเป็นเหมือนวันมันไกลไปเยอะมากแล้วเพื่อไม่ให้ได้โค้ดตัวนี้ตอนแรกๆที่ทำขึ้นมาใหม่ๆที่สร้างอะไรเนี้ยขึ้นมาใหม่ๆเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ได้เต็มได้แบบได้วันหนึ่งเยอะมากได้แบบแทบทุกวันอะไรเงี้ย แบบแบบผิดความผิดก็คือรับตรงๆแต่ก็โกงเยอะมากเหมือนกันที่จะไม่ให้ อันนั้นเคยเดินเรื่องอยู่ก็คือผลก็คือไม่เคยเกิดผลลัพธ์อะไรแต่ละเรื่องนะ แต่อันเนี้ยก็คือลดลดปริมาณลงไปเยอะแล้วที่ทำงานผิดเหมือนเดิม ทีนี้ปกติแล้วข้างบนเนี่ยข้างบนคำว่าพัสดุถูกจัดส่งสำเร็จแล้วอ่ะมันจะมีคำว่ามันจะมีเลข สมมติว่ามันเขียนว่าห้าเดือนแปดใช่ไหมข้างบนน่ะ มันจะเขียนว่าเก็บโค้ดได้ภายในวันที่สี่เดือนแปดอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้มันคือสี่เดือนแปดแล้วเคยเก็บหลักฐานไว้แล้ว เป็นวิดีโอ แต่ว่าอันเนี้ยคืออะไรคือวันตัดก็คือวันที่แปดกันยา คือเขียนว่าให้คุณจะต้องรีวิวได้แค่ถึงวันนี้เท่านั้นทั้งที่การรีวิวเนี่ย เอ่ออ้างว่าจะให้นู่นให้นี่ให้นั่น แต่เดี๋ยวจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังว่าก็ไม่ได้ตามนั้นสักเท่าไหร่อีก แต่ประเด็นคือว่าคุณได้ดาวได้เครดิตทั้งแอปทั้งตัวแอปตัวร้านทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้คนมาซื้อเพิ่ม แล้วจะต้องติดตัวแอปเนี้ยไปตลอดทั้งชีวิต คือเราไม่สามารถเข้าไปลบเข้าไปทำอะไรแบบนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ คือ คือปกติแล้วมันจะติดไปทั้งชีวิตยกเว้นจะมีอะไรที่ไปจัดการได้อีกทีนะ แต่ทีนี้นั่นคือผลประโยชน์ที่ได้ คือเครดิตอะคุณคำว่าเครดิตมันยิ่งกว่าเงินอยู่แล้วอะแต่กลับมาแบบว่าเออต้องแบบรีวิวได้แค่ภายในวันที่แปดกันยาก็คือเนี่ยวันที่รีวิวเรื่องนี้เกิดขึ้นวันที่รีวิว แล้วจะเห็นว่าหน้าหน้าจอเนี่ย เห็นไหมว่าคำว่าเอ่อส่งล่าช้าเกินวันที่สี่สิงหาได้หายไป ไม่มีอยู่ในในในหน้านี้เลย เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วก็ปุ่มเล็กๆที่ขึ้นเป็นโค้ดว่าเก็บโค้ดได้เลยอ่ะก็ไม่มีอยู่ในหน้านี้เช่นกันก็คือถูกลบทิ้งไปเลยจัดระบบให้ลบตรงนี้ทิ้งไปเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ที่เล่นไม่ไม่ได้โดนทุกวันไม่ได้โดนหนักจนจนจนหนำจนแบบรู้แล้วว่าแบบโอเค ฉัน ฉันไม่ไหวแล้วว่ะอะไรเงี้ย อย่างเช่น สมมติว่าคุณสั่งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละบิลหรืออะไรนู่นนี่นั่นเงี้ย คุณอาจจะไม่ได้เจอจังๆอะไรสักเท่าไหร่หรือเจอก็เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกช่างแม่ง ปีนึงก็แค่ร้อยครั้งก็โดนไปร้อยทีก็แค่นั้นอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่อย่างที่บอกไปว่าแล้วแต่ฟรีรีวิวเนาะ ก็จะไม่รู้ไม่สังเกตเลยว่า สมมติถึงวันที่คุณรีวิวหรือว่าคุณกดเข้ามาดูเล่นๆอย่างเงี้ยแล้วก็ดูหน้าต่างๆกดปัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคุณก็จะไม่เห็นว่า เฮ้ยอ้าวพัสดุจะส่งวันที่ห้าอ้าว เออคุณส่งได้ถึงวันที่คุณจะได้รับโค้ดเมื่อส่งล่าช้าภายในวันที่สี่ สิงหาอ้าวมีตรงนี้ด้วยนี่หว่าอ้าวแล้วไหนโค้ดที่กูเก็บอ่ะอ้าวไม่มีนี่หว่าขึ้นวันที่ที่แบบ ขึ้นวันที่ชัดเจนว่า ทำงานผิดพลาด you ทำงานผิดพลาดกันเองทั้งขนส่งทั้ง Shopee แต่ you ก็ไม่ให้นี่หว่า มันขึ้นเป็นคราบลอยไปแล้วก็แล้วก็ยังไม่ขึ้นว่าให้เก็บโค้ดได้ไม่มีปุ่มให้เก็บโค้ดได้ทั้งที่วันที่เห็นอยู่ว่ามันเลยวันอย่างเงี้ย แล้วในกรณีนี้ในรูปที่สองจะให้เห็นว่าเลยวันก็เนื่องจากขนส่งเป็นคนเลื่อนไปเลื่อนมาโทรมาโทรมาเองแต่ปกติก็ไม่โทรนะก็แค่ชิ่งเลยแล้วก็เขียนในบันทึกปลอม ปลอมข้อมูลที่บันทึกหรือรูปด้วยก็ตามว่าตัวเองมานำส่งแล้วแล้วก็ไม่ยอมเขียนตรงๆว่าตัวเองไม่ได้มา ให้ได้รอบได้เงินได้ค่าทำงานไปเรื่อยเปื่อยทั้งที่มันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่จะไม่อยู่หรือสวนเวลาอะไรกันเลยไม่ได้รับแต่ขนส่งกลับเอาไปใช้ทำจนทำซะจนมันเลยวันกำหนดล่าช้าที่จะส่งอ่ะ แล้วต้องได้โค้ดชดเชยชดเชยที่ว่านี่ก็อย่างที่บอกอะเนาะร้อยหนึ่งคุณก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกเจ็ดสิบแล้วเราจะแบบลดให้สามสิบละกัน เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า ในส่วนนี้ขนส่งผิดเต็มๆ Shopee ผิดเต็มๆแล้วก็ยังจะ ลบใช้ระบบเนี่ยลบข้างบนออกด้วยที่จะต้องมีปุ่มว่าเก็บโค้ดแล้วก็ระบุวันที่ว่าสี่ สี่สิงหาคมหากคุณไม่ได้รับแปลว่าล่าช้าคุณจะได้เก็บโค้ดโอเคนะ เพราะฉะนั้น ถึงได้พูดว่า หนึ่งถ้าไม่มีหน่วยงานกฎหมายหน่วยอะไรตั้งตรวจสอบพวกแอปที่เข้ามาใหม่หลังโควิดเนี่ยโดยเฉพาะแอปจากจีนเพราะจีนมันเกิดที่ประเทศโควิดแล้วแล้วหลักฐานมันก็ชี้ชัดว่า เป็นโรคที่มาจากซาร์ที่มันเกิดจาก มันจะเกิดผลร้ายแรงกับประเทศหนาวๆซึ่งก็เป็นประเทศมหาอำนาจมากกว่าจีนทั้งนั้นเป็นหลักที่จะต้องเสียชีวิต ดังนั้นใครอยากคิดค้นใดๆก็ลองอย่างที่บอกเคยบอกซอสไปแล้วให้ไปค้นหาข้อมูลแค่นั้นก็สามารถเข้าใจได้ และ แล้วก็เสร็จแล้วก็สร้างแอปขึ้นมามากมายเช่น Nemo ที วี ไทยหรือว่าแอป Shopee ก็ตามเพื่อมา หลังจากที่เศรษฐกิจเกิดการปั่นป่วนคนเสียชีวิตมากมายนู่นนี่นั่นเพื่อหาผลประโยชน์แล้วก็ได้เนี้ยสร้างกฎย่อยข้างในอีกทีแล้วมันผิดกฎหมายไหมถ้าเกิดเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นที่ห้าง ห้างทำได้ไหมทั้งปลอมเอกสารว่าส่งส่งซ่วมไปหาลูกค้าแล้วลูกค้าไม่อยู่หรือนำส่งแล้วจริงๆจริงๆไม่ได้มาอย่างเงี้ยมันทำได้ไหมหรือว่าบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่จัดส่งภายในเจ็ดวันเราจะให้ให้ให้นู่นนี่นั่นชดเชยคุณมีสิทธิ์ที่จะชดเชยแล้วบอกให้คนจ่ายเพิ่มอีกเจ็ดสิบไหม หรือว่าคุณมีสิทธิ์ไหมที่จะ จ่ายให้คนจ่ายเงินมาแล้วแล้วแล้วคุณทำผิดทุกอย่างแล้วคุณก็ลบออกลบทิ้งในประวัติ record ในการซื้อส้วมลบทิ้งไปเลยว่าเรื่องชดเชยเรื่องให้โค้ดให้คูปองชดเชยอะไรไม่รับผิดอะไรนั้นวิ่งหนีไปเลย แล้วก็พนักงานก็เลื่อนจนถึงขีดสุดจนจนต้องชดใช้ให้แล้วก็ลบตรงนี้ทิ้งในระบบไปอีกทีหนึ่งคุณทำได้ไหมถ้าเป็นห้างหรือเป็นที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่แอปจีนที่เข้ามาใหม่ๆพวกนี้ที่ตั้งกฎเองถ้าไม่สร้างหน่วยงานมาตรวจสอบเพื่อที่จะมีรายวันตรวจสอบรายวันถ้าเกิดผิดสามครั้งแล้วปิดแอปเงี้ยแล้วก็ชดเชยทั้งหมดที่เคยทำผิดมาตลอดหลายปีที่มาขายแล้วแต่ละส่วนก็ไม่ผ่านมาตรฐานไม่ผ่าน ว่าไม่ผ่านหลักฐานไม่ผ่านมาตรฐานแต่ละจุดอะไรก็แล้วแต่แล้วค่อยนำเข้ามาไม่มีการทดลองไม่มีการตรวจสอบอะไรก่อนนำใช้จริงให้เหมือนกับห้างเหมือนกับที่อื่นที่เขาใช้กฎหมายในไทย คุณก็ควรที่จะ หาที่ตรวจสอบเพื่อที่จะให้คนส่งหลักฐานเข้าไปว่ามันมีความเหมาะสมไหมมีมาตรฐานมากพอไหมที่แล้วตรงกับ ad ที่ยิงไหมแล้ว ad ที่ยิงเป็นมูลค่าเท่าไหร่มันใช่ทุนปกติหรือทุนจีนสีเทาหรือหรือว่านักธุรกิจคนหนึ่งสามารถทำได้จริงๆซึ่งอันนี้เจ้าของก็คือเกี่ยวกับ Free Fire เคยทำไปแล้วในช่องหลักเกี่ยวกับเกม Free Fire ไม่น่าจะมีรายได้ขนาดที่ยิง ad ได้ได้ขนาดนี้ แต่นั่นก็ต้องมาอ่านเรื่องทุนจีนสีเทาว่าจริงหรือไม่แล้วทีนี้มีโอกาสแค่ไหน และทีนี้พอมาเกิดเรื่องขึ้นอ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าไม่มีหน่วยงานตรวจสอบอะไรเลยที่ตรวจสอบพวกนี้โดยตรง แล้วก็สั่งปิดแอปก็ต้องมีอีกแบบหนึ่งก็คือให้ประชาชนคนไทยเนี่ยวันละห้าบิลสิบบิลนี่ยิ่งครอบครัวใหญ่ครอบครัวคนจีนที่อยู่ไม่ใช่ครอบครัวเดียวที่มีแค่พ่อแม่ลูกเนี่ย กินใช้มันจำเป็นในยุคที่ว่าเออคุณยิงโควิดมาแบบนี้คนก็ต้องมีทางเลือกในการต้องสั่งของออนไลน์ คือบีบทางให้มาทางนี้คุณเข้าใจไหมเพื่อเศรษฐกิจเพื่อดำเนินเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ของตัวจีนเอง แล้วพอมาเกิดขึ้นอย่างนี้แทนที่กฎหมายไทยถ้าโอเคถ้าถ้ามันเชิงรุกไม่ได้อย่างที่บอกไปหาหน่วยงานที่ตรวจสอบแล้วปิดแอป ก็เป็นเชิงลับก็คือให้มีการยื่นฟ้องโดยที่ไม่คิดเงินประชาชนไม่งั้นประชาชนต้องลาออกจากเรียนจากทำงานมานะ เพื่อที่จะมาวิ่งตามเรื่องบิลหนึ่งก็ต้องปริ้นส่งกี่ที่ต้องไปให้ปากคำต้องบันทึกนู่นนี่นั่น แต่งตัวแต่งนู่นนี่นั่นไปเดินเรื่องทุกวันบิลหนึ่งก็ตามตามกี่ชาติกว่าจะสุดท้ายแล้วได้ผลสำเร็จว่าแอปถูกปิด หรือเกิดผลที่เหมาะสมที่จะเกิดขึ้นแล้วคุณผู้เสียหายได้รับ ความเป็นธรรม แล้ววันหนึ่งห้าบิลถึงสิบบิล แล้วแล้วปกติแค่ไม่กี่บิลมีรายละเอียดอีกหลายเคสอีกหลายแบบที่มีทุกซอกทุกมุมที่จะเกิดเรื่องขึ้น แล้วต้องแล้วพอสมมติยื่นเรื่องไปหมดปริ้นอย่างนี้ทั้งวันเสร็จปุ๊บส่งทุกที่เสร็จปุ๊บพรุ่งนี้อีกสามบิลอย่างเงี้ยต้องทำอย่างนี้ไปทั้งชีวิตได้ไหมแล้วก็ต้องมาโน้ตไว้ในบันทึกอะไรอะว่าตอนนี้รวมทั้งหมดที่ยังค้างในคดีร้อยบิลอย่างเงี้ยหรอ วันละห้าบิลเดือนหนึ่งร้อยบิลอย่างเงี้ยหรอ แล้วกี่คนแล้วก็ต้องลอยนวลทุกบิลอย่างเงี้ยหรอนี่คือการนำเงินเข้าจีนแบบนี้ใช่ไหม คือแค่ให้คูปองส่วนลดเพื่อกระตุ้นให้คนต้องมาใช้เงินอีกเจ็ดสิบ ยังต้องทำขนาดนี้ต้องเหลี่ยมต้องบอกสายขนาดนี้ แล้วพนักงานขนส่ง ที่เป็นของไทยก็ร่วมมือกันอีกครึ่งนึง ไม่รู้ว่าของบริษัทขนส่งนี้เป็นของไทยหรือของจีนแค่ไหนนะในเบื้องลึกเบื้องหลังถึงได้ ไม่ว่าจะแจ้งเรื่องทำผิดไปแค่ไหนก็ยังร่วมมือกันทำงานที่จะส่งอันนี้โดยที่ไม่ไม่ไม่เป็นไปเป็นของยี่ห้ออื่นจะไปเป็นของแบรนด์อื่นอะไรสักที เนี่ยก็คือมันต้องร่วมกันก็คือพนักงานหน่วยย่อยคนไทยที่แบบ เอาเครดิตเท่าเดิมเอาเงินเดือนเท่าเดิมแต่ทำงานแบบ ก้ำกึ่งผิดแล้วก็อย่างเงี้ยเดือดสร้างความเดือดร้อนให้กับ ผู้ใช้งานมากแต่ก็ต้องรอดตัวทุกอย่างเคยแจ้งเรื่องไปเคยขอชื่อนามสกุลของพวกขนส่งหรือว่านู่นนี่นั่น Shopee ปิดทุกหนทางแล้วก็ไม่ไม่ได้ทำทำผลอะไรให้เลยก็บอกว่าเราจะไม่บอกชื่อเหมือนนิโมทีวีไทยทุกอย่าง อันนี้คือรูปที่สองจะให้ดูรูป แพทหน้าของมันอะแบบฟอร์มของหน้า นี่คือรูปที่สอง แล้วก็เดี๋ยวจะวงวงสีแดงให้ดูว่าตรงไหนที่ขนส่งโทรมาบอกว่าแต่ปกติไม่โทรนะมีแค่นี้ครั้งแรกที่โทรปกติคือชิ่งไปเลยแล้วก็ไม่เขียนว่าตัวเองผิดอะไรทั้งนั้นเลยในบันทึกฟอร์มพวกนี้ซึ่งตัวเองเป็นคนมีสิทธิ์เขียนอยู่ฝ่ายเดียว ทั้งนั้นที่มันเป็นบันทึกที่อยู่ในบัญชีของลูกค้าตลอดไป แล้วก็อยู่กับทาง Shopee กับทางขนส่งเนี่ยแหละตลอดไปเพื่อที่จะไปยื่นเครดิตจะทำธุรกิจต่อใครก็ว่าไปมันก็ดูดีใช่ไหมเวลาเข้ามาไล่อ่านเนี้ยแต่ลูกค้ารู้ดีว่ามันไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้เขียนความผิดอะไรตัวเองลงไปในนี้เลยแล้วลูกค้าไม่มีสิทธิ์แย้งหรือว่าไปอะไรทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ไม่เคยเกิดผลแทบจะไม่มีอะไรเกิดผลนะเท่าที่เห็น ที่ลองมาก็เท่ากับว่าอันเนี้ยไม่ได้เขียนความจริงไม่ได้มาจริงแต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่โทรมาบอกว่าไม่ว่างที่จะมาส่ง อย่างนี้ได้เหรอ อ่ะแล้วเราควรจะทำยังไง ในการทำเรื่องทั้งหมดถ้าบอกว่าอ๋อก็แจ้งไปที่ไปให้ลงโทษโดย Shopee โดยขนส่งอ๋อพอดีว่าแจ้งไปเป็นสิบเป็นร้อยแล้วอะ ทุกคนยังอยู่ครบไม่มีใครโดนอะไรเลยติดตามผลก็คือไม่มีใครโดนอะไรทั้งสิ้นก็เหมือนแบบอ๋อ อืมเหรออืมอืมแค่นี้ เดี๋ยวจะให้ดูรูประยะใกล้ต่อ อันนี้ระยะใกล้ของรูปที่สอง เห็นไหมจะเห็นว่าเลื่อนจนแบบมันเลยวันที่ พอเลยว่าว่าจะต้องส่งภายในวันที่สี่แล้วเดี๋ยวจะได้เอ่อโค้ดชดเชยจ่ายเพิ่มอีกร้อยไอ้จ่ายเพิ่มอีกเจ็ดสิบ โค้ดหนึ่งร้อยต้องจ่ายเพิ่มเจ็ดสิบถึงจะได้ถือว่านี่ก็คือชดเชยให้แล้วกัน เนี่ยเลื่อนจนถึงวันที่มันเลย พอเลยแล้วก็ในระบบ ต้องขึ้นทันทีใช่ไหมว่ากดเก็บโค้ดได้ก็ก็ขึ้นไม่ขึ้นโค้ดให้เก็บได้ไม่อะไร สุดท้ายพอวันผ่านไปก็ลบตรงนั้นทิ้งไปเลย ในส่วนที่ว่าคืนเมื่อส่งล่าช้าให้โค้ด อย่างรูปที่หนึ่งที่แสดง แล้วเป็นอย่างนี้มาหลายครั้งหลายหนแล้วเดี๋ยวไปคลิปอื่นจะทำให้ดู ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมวิธีการที่พลิกเปลี่ยนผ่านให้มันผ่านผ่านไป ยังไงไม่โปร่งใสขนาดไหนมันทุกจุดทุกอย่างทุกขั้นทุกตอนมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้าทางตัวเองอย่างเดียว ซึ่งมันเห็นผลน่าเกลียดมากจากฝั่งลูกค้าว่าเฮ้ย you แก้อย่างนี้ you แก้เพื่อ you อย่างนี้แล้วแล้วส่วนอื่นแล้ว เฮ้ยอย่างนี้ได้เหรอแล้วคือผลลัพธ์สุดท้ายคนที่เสียหายไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเลยแม้แต่ ไม่ว่าจะร้ายแรงแค่ไหน ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะร้ายแรงแค่ไหนหรือจะแบบไหนอะไรก็ตามก็จะต้องเกิดผลลัพธ์ที่มัน ดูแย่ลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ในแต่ละจุดในแต่ละแบบในแต่ละความลึก กว้างของปัญหานี้หรอ ก็ฝากไว้แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆ